น้อมน้อมกราบแทบเท้าเจ้าค่ะท่านอาจารย์กราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านพิกุลสายยาผู้เดินมรรคในระดับชั้นเนชสมาบัติ หลังจากที่ให้ทำไปเมื่อวานแล้ว วันนี้ท่านไป เดินมรรคปรับเปลี่ยน นะครับเข้าสู่ความถูกต้อง ตามระบบของพระองค์ได้แค่ไหนนะครับในสัพปริสภูมิ ภูมิแห่งสัตบุรุษ นะครับ แล้วก็ <coughs> ถ้าเมื่อถูกต้องแล้วก็เชิญได้เลยครับสาธุ
ทำค่ะสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ในการปรับเปลี่ยน ในการ ปรับเปลี่ยนในชีวิตประจำวันแล้วก็การเป็นอยู่แล้วก็การเดินมาของข้าพเจ้า ก็ประมาทเลินเล่อไป ในความที่ ความที่ ความที่ประมาท ประมาทแล้วก็ ลดถอยความเพียร ทำให้การเดินมรรค ล่าช้าแล้วก็เป็นการที่ เข้าใจผิดอย่างนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ว่า ช้าๆค่อยทำค่อยๆไปอะไรอย่างนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ ในการเข้าใจผิดของข้าพเจ้า ก็ได้รับธรรมจากท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตแล้วก็ได้มา เข้ามา มองเห็นความถูกต้อง ที่พระองค์ตรัสไว้ข้าพเจ้าก็ ไม่ประมาท ในความ เดินมรรคตรงนี้แล้วก็ในระหว่างวันก็ไม่ประมาท ก็ สร้างความเพียรอยู่แต่ผู้เดียว ในการเดินมรรคนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็ อาการทางจิต ทั้งเมื่อคืนและก็เมื่อเช้า ในการที่ อยู่บนอาสนะ ก็เกิดความเบื่อหน่ายเบื่อหน่าย เบื่อหน่าย ข้างๆเบื่อหน่าย สิ่งรอบข้างเบื่อหน่ายแม้กระทั่งข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าก็เบื่อหน่ายเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็ หาอยู่หากินไปวันๆ แล้วก็ ตกแต่งหาของดีๆมากินหาความตกแต่งหาความสนุกสบายอะไรอย่างเงี้ย เกิดความเบื่อหน่ายมากๆเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็ในความเบื่อหน่ายตรงนั้น ข้าพเจ้าก็ไม่ได้เบื่อหน่ายแบบว่า ต้องไปฆ่าตัวตายหรืออะไรเจ้าค่ะท่านอาจารย์ในในความตรงนี้ ก็เป็น ในในความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรก็เดินมรรคด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมไป เดินมรรคด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมเต็มรอบแห่งการเจริญ ไปแล้วก็ เกิด ความ ที่ ที่เข้าสู่ นิวรณ์ห้าอ่อนกำลังก็ เป็นสภาวะที่เกิดความปราโมทย์ก็มี ความปิติ ปิติ อยู่ นานนานอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ เกิดความปิติก็ อันนี้ก็เดินมา เดินมาไป เดินมาด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมไป หลายรอบหลายรอบหลายรอบ เข้าสู่ระบบ ปริสภูมิ ระบบ แห่ง แห่งภูมิแห่งความถูกต้องเข้าสู่ระบบ สัมมตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง เข้าสู่ระบบ แห่ง สัพปริสภูมิ
พุทธภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ
ภูมิแห่งสัตบุรุษนี้แหละค่ะท่านอาจารย์
นะครับจากที่ท่านเกิดนิพพิทาญาณก็ทำให้ท่านเบื่อหน่ายนะครับ
ก็
เมื่อท่านเบื่อหน่ายแล้วท่านก็ยังเดินมรรควิธีเสี่ยงธรรมก็ถือว่าถูกต้อง นะครับก่อนที่เขาจะเบื่อหน่ายเขาก็ต้องเห็นซ้ำ ได้ยินซ้ำสัมผัสซ้ำ ซ้ำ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 ด้วยการเดินมรรควิธีเสี่ยงธรรม เห็นทางตาสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสผลิภัณฑ์ธรรมอารมณ์ จนกระทั่งเกิดเป็นการประชุมลงของอินทรีย์ อินทรีย์ทั้งห้าประชุมลงเมื่อเขาประชุมลงด้วยความรู้ชัดทราบชัดโดยการที่เข้าไปเพ่งในธาตุในความเป็นอายตนะในความเป็นปฏิจจสมุปบาท นะครับซ้ำซ้ำซ้ำวนอยู่อย่างนี้วนอยู่อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนตลอดวันตลอดคืนก็จะทำให้ท่านเกิดนิพพิทาญาณ เรียกร้องไม่ได้เรียกหาไม่ได้ เขาจะเกิดขึ้นเองเมื่อเกิดนิพพิทาญาณแล้วท่านก็ยังเดินมรรควิธีสี่ทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยไปเรื่อยเห็นไหมต่อเนื่องไปตลอดไปตลอดไป ก็จะทำให้ท่าน เกิดการสลัดสลัดคืนนั่นก็คือวิราคะธรรม นะท่านก็ยังเดินมรรควิธีสี่ของธรรม ต่อไปอีกนะต่อเนื่องต่อเนื่องไปอีกเมื่อท่านต่อเนื่องไป จะเกิดอะไรขึ้นเขาก็เข้าสู่ระบบสัมมตนิยามระบบแห่งความถูกต้องสัพปริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ นะครับจึงทำให้ท่านเข้าไปสู่ธรรมไหลไปสู่ธรรมจะทำให้เกิดสภาวะที่เกิดจิตควรกับการงานจิตอ่อนนี่แหละ นะครับ พอเข้าใจไหมแบบนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นถ้าท่าน ไม่หลุดออกจากธรรมวินัยพระองค์ท่านก็จะเป็นผืนนาดี ใช่ไหมกรรมต่างๆที่มากระทบท่านที่มาเอาคืนท่านมาเป็นวิบากทั้งหลายแหละท่านก็จะสามารถที่จะทำให้เกิดสภาวะ ที่วิญญาณไม่สามารถที่จะมาหยั่งลงสู่นามรูปได้ นะครับวิญญาณซึ่งชื่อว่าเป็นพืชก็ไม่สามารถจะงอกงามเจริญ ในผืนนาดีของท่านได้ นะครับเพราะฉะนั้นตัณหาที่เป็นยางของพืชจึงไม่สามารถ ที่จะ ทำให้เกิด การเจริญงอกงามซึ่งเขาจะต้องอาศัยกรรม อาศัยวิญญาณและอาศัยอวิชชา นะครับอาศัยอวิชชา ในความไม่รู้ของท่านนี่แหละเพราะฉะนั้นอวิชชาจะเป็นเครื่องที่สกัดกั้นทุกอย่าง นะครับและมันตันตัณหาจึงเป็นเครื่องที่ผูก เครื่องร้อยรัดใจท่านทั้งระบบ ให้ท่านชอบให้ท่านพอใจให้ท่านยินดีให้ท่านเพลินด้วยผัสสะ ทั้งหมดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ นะจึงทำให้ท่าน เกิดภพเกิดชาติได้ตลอดเวลา ถ้าท่านปราศจาก การเดินมรรคด้วยมรรควิธีสี่ของธรรม เห็นไหมครับเต็มรอบแห่งการเจริญนั้นเขาจะกระฉุดฉุดท่านกระชากท่านลากท่าน เข้าสู่ความเป็นเหตุที่เรียกว่าสัตว์ ถ้าท่านหลุดจากสภาวะนี้ไปแล้วไม่เดินมรรคท่านก็จะกลายเป็นสัตว์อีก ในปัจจุบัน นะครับแต่หลังการทำกาละท่านก็จะเข้าสู่ตามระบบพระองค์ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเขาต้องพยายามทำทุกวิธีทาง เพื่อให้ท่านออกจากการเดินมรรคเมื่อท่านทราบอย่างนี้รู้อย่างนี้แล้วเข้าใจเหตุและผลอย่างนี้แล้วล่ะ ท่านก็ ต้องดำเนินการ ให้ถูกต้องและให้เด็ดเด็ดขาดเพื่อเข้าไปอยู่ สภาวะที่พระองค์ทรงให้ข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นข้ามโอฆะไปให้อยู่ฝั่งนู้นอย่ามาอยู่ฝั่งนี้ <coughs> นะฝั่งนี้มีแต่กิเลส ไปฝั่งนู้นก็จะเข้าสู่ระบบของพระนิพพาน นะโดยการข้ามโอฆะไป นะครับแล้วก็ทิ้งพ่วงแพทิ้งเรือทั้งหลาย คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเรียนรู้ที่ท่านแบกไว้เนี่ย ไม่เอา นะครับไม่เอาดังนั้นต้องเอาแบบสภาวะที่ไม่มีอะไรเลยเข้าไปสู่โดยความไม่มีอะไร นะครับโดยความไม่มีทั้งหมด พอเข้าใจไหมท่าน พิกุลสริยา
เจ้าค่ะท่านน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ่าสาธุอ่าเชิญท่านต่อได้
ในการ ในการที่เพ่งเพียร ในความเป็นธาตุเกิดความเบื่อหน่าย ทรงอยู่ที่ จิตก็ มีกำลังที่เดินมรรคต่อไปเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็ เดินมรรคจนกว่า ครบ เวลาทำงานของ อาการทางจิตก็จะเป็น เกิดสุขเวทนาเกิดทุกขเวทนาเกิดอทุกขมสุขเวทนา ก็ สะสมอยู่อุเบกขาอุเบกขาสัมโพชฌงค์ตรงนี้ข้าพเจ้าก็ ทรงอยู่ อุเบกขาสัมโพชฌงค์
เวทนาท่านแรงกล้าแค่ไหนในทุกข์
อยู่ แรงกล้ามากเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ดีแล้วแรงเยอะยิ่งดี เมื่อเมื่อแรงเยอะยิ่งดีดียังไง และสุขล่ะ
สุขก็แป๊บเดียวเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ทราบชัดรู้ชัดไหมในเกิดสุข
ทราบชัดรู้ชัดเจ้าค่ะท่านอาจารย์เพราะว่า
ชอบไหมล่ะสุขมาชอบไหม
สุขก็ไม่ชอบเจ้าค่ะท่านอาจารย์
นะเพราะนั้นก็ต้องไม่ยึดสุข นะครับเมื่อท่านไม่ยึดสุขท่านก็จะสามารถละราคานุสัยได้ ละได้ไหมล่ะ
สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ไม่ยึดไม่ติดหรอกค่ะ เพราะว่า ก็ผ่านไปเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็เกิดขึ้นก็ดับไป อทุกขมสุขเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเหมือนกันเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นในเวทนาที่ท่านทนได้ทั้งหมดโดยไม่สนใจกับเขาเลย ปวดก็ปวดไปก็จะทำให้ท่าน ดำเนินการกับปฏิฆะสัญญาได้ นะปฏิฆะ ที่เป็นปฏิฆะสัญญานุสัย นะครับก็คือจะบรรเทา ทำให้ท่านเบาบางลงไม่ได้ดับเขานะแค่บรรเทาเฉย นะครับเพราะนั้นให้เขาไม่สามารถ ที่จะมา ทำให้ท่านเกิดความขุ่นข้องหมองใจในจิตได้เพราะนั้นมรรคท่านก็จะสว่าง เห็นไหมครับ เพราะว่า สิ่งที่ท่านทำทั้งสองรายการนี้ก็ถูกต้องแล้ว แล้วก็อทุกขมสุขล่ะ
อทุกขมสุข อทุกขมสุขข้าพเจ้าก็ไม่ยึดเจ้าค่ะท่านอาจารย์เพราะว่าอทุกขมสุข
เมื่อท่านเข้าใจและทราบชัดรู้ชัดโดยการเพ่งในความเป็นธาตุโดยความเป็นอายตนะโดยความเป็น ปฏิจจสมุปบาท ใช่ไหมครับเมื่อท่านเพ่งจะทำให้ท่านทราบชัดรู้ชัดในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะอะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษ นะเพราะนั้นก็จึงรู้ทางที่จะเข้าสู่การดับ และก็ทุกขามินี ปฏิปทาทางดำเนินให้ถึงการดับทุกข์โดยไม่มีเหลือด้วยนิโรธนัยยะที่หนึ่งนิโรธนัยยะที่สองและไปนิโรธนัยยะที่สามได้ในการต่อไป ก็จะทำให้ท่านเนี่ย สามารถที่จะ รู้ถึงวิชาที่พระองค์ทรงให้ไว้ ในภายในจะเป็นผู้รู้ผู้ผู้เห็นผู้ทราบทั้งหมด นะครับก็จะสามารถถ่ายถอนอนุสัย หลังจากการ บรรลุเข้าสู่ สภาวะของลมอาสาสะปัสสะสะดับแต่ณขณะนี้เมื่อถอนจิตออกมาก็จะทำให้ท่านเบาบางลง ในการปะทะการเห็นเมื่อมีการดับผัสสะ ที่ลืมตาออกมาใช้ชีวิตทั้งวันระหว่างวัน ก็จะทำให้ท่านอยู่ในอุเบกขา นะครับตามที่ท่านสงบระงับปณีเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายในการเดินมรรค นั้นชีวิตจริงที่ท่านออกมาท่านเป็นแบบนี้หรือเปล่า
อ๋อเป็นอย่างนี้เองเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เสียงดังๆเลยครับ เสียงใกล้ๆปากนะ
กำหนดออกมาก็โล่งค่ะสาธุเจ้าค่ะ
สาธุเพราะฉะนั้นชีวิตจริงก็จะตรงกับการเดินมรรค ถ้าการเดินมรรคท่านตอบมาโอ้โหพูดสวยหรูเลยแต่ชีวิตจริงท่าน ตรงกันข้าม นั่นหมายถึงท่านปด พูดปด เป็นอันตรายเป็นโทษ นะครับ และถ้าทำไม่ได้จริงแล้วกล่าวผิด หรือกล่าวไม่ถูกต้องก็เป็นโทษอีก เพราะนั้นจึงต้องมีสัมปชัญญะตลอดเวลาพระองค์จึงให้สภาวะที่เป็นสัมปชัญญะแก่ท่าน และทุกท่านที่เดินมรรคเพราะนั้นต้องทราบชัดรู้ชัดในเวทนาที่เกิดขึ้นเวทนาสาม ในวิตกที่เกิดขึ้น และองค์ปัญญาจะปรากฏ นะนั่นก็จะทำงานทั้งระบบ ใช่ไหมศีลสมาธิปัญญา องค์ปัญญาปรากฏ เมื่อปรากฏแล้วทั้งสามองค์จึงไปรวม หมายถึง องค์เวทนาองค์ วิตกและองค์ปัญญาในองค์ปัญญาก็จะมีศีลสมาธิปัญญารวมอยู่แล้วไปรวมกับ ทั้งหมดจึงเรียกว่าสัมปชัญญะ องค์สัมปชัญญะก็จะไปขับเคลื่อน องค์โพชฌงค์เจ็ด ไป เข้าไปประชุมทั้งระบบ โดยแกนนำหลักก็คืออินทรีย์ห้าพละห้า และก็สัมมาประธานสี่ก็คอยหนุนคอยต่อเนื่องตลอด นะอิทธิบาทสี่ก็เช่นกัน นะครับด้วยอริยมรรคมีองค์แปดทั้งระบบ จึงเข้าสู่ระบบอุเบกขา เข้าสู่ระบบอุเบกขาจะทำให้อุเบกขาบริสุทธิ์ได้เมื่ออุเบกขาบริสุทธิ์เข้าจริงๆแล้ว ด้วยการเดินมรรคถูกต้อง ก็จะทำให้ลมอาสาสัพปัสสะดับ องค์สติปัฏฐานสี่จึงเกิดขึ้นณขณะจิตนั้น นะครับลมจึงดับ พระองค์จึงปรากฏ นะให้กับผู้เดินมรรคผู้เดินมรรคณขณะนั้นเมื่อได้รับธรรมอย่างถูกต้องแล้วลมอาสาสะปัสสะที่มีความบริสุทธิ์ที่ไม่มีสภาวะของธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ไม่มีสิ่งใดที่จะปรากฏได้เลยณขณะนั้น นะครับ องค์ธรรมของพระองค์จึงปรากฏพระองค์จึง ประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผู้เดินมรรคผู้เดินมรรคก็จะกลายเป็นองค์ผู้ได้รับธรรมคือ วิมุตติหรือวิโมกข์ นะในขณะนั้นก็จะทรงสภาวะเป็นพระอริยะชั่วขณะ นะจนกระทั่งพระองค์ได้ถ่ายทอดวิชา กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาให้กับผู้เดินมรรคใช่ไหมก็คือองค์วิมุตติณขณะนั้น จนกระทั่งรับรู้รับทราบพระองค์ก็จะ ดำเนินการตรงนี้จงจึงเรียกว่าเป็นกายทิพย์ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงพระเมตตาอยู่แล้วเมื่อท่านเดินถูกต้องมาถูกต้องท่านก็จะเข้าสู่ ระบบได้ถูกต้อง นะครับอันนี้ก็คือทุกขามินีปฏิปทาทางดำเนินถึงการดับทุกข์โดยไม่มีเหลือ นะครับในส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเมื่อ ผู้เดินมรรคก็คือผู้วิมุตตินั่นแหละหรือวิโมกข์ ทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริงแล้วพระองค์ก็ยังมาส่งให้เข้าสู่ระบบของ ผู้วิมุตติเข้าไป สู่ในฌานที่สามฌานที่สอง นะเมื่อกี้อยู่ฌานที่สี่ นะครับเข้ามาสู่ตรงนี้จึงส่งสภาวะอยู่ที่สมาบัติ องค์ของสมาบัติ นะครับองค์สมาบัตินี้ก็จะทำหน้าที่นะครับพระองค์ก็ยังมาอำนวยพรส่งระบบของโลกุตตรผลเข้าสู่ โลกุตตรมรรคก็คือโลกุยผลมาสู่โลกิ โลกิยะ เพื่อถ่ายทอดระหว่างองค์ วิมุตติถ่ายทอดให้กับผู้มีศรัทธา ก็ได้รับซึ่งกันและกันก็คือผู้มีความเพียรนั่นแหละเป็นผู้รับเข้าไปรับเข้าไปรับเข้าไป นะครับ นะครับเราก็มาตรงนี้เมื่อมาตรงนี้ปุ๊บก็ อาจจะเข้าสู่ฌานที่หนึ่งนึงก็จะถอนจิตออกเมื่อถอนจิตออกในสภาวะนั้น ก็คือถอยจากนิโรธนัยยะที่สามมานิโรธนัยยะที่สองจนกระทั่งมานิโรธนัยยะที่หนึ่ง ก็จึงลืมก่อนจะลืมตาก็จึงเข้าสู่ สภาวะ นะครับ ที่เป็น จิตควรกับการงานตรงนี้แหละ เพราะนั้นก่อนที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ต่อลืมตามาก็จึงมีการพิจารณากายในกายเวทนาในจิตในจิตธรรมในธรรม นะครับ เพื่อให้ผู้นั้นได้รู้ได้ทราบ ก็คือผู้มีความเพียรก็จึงมีความซาบซึ้ง นะครับเห็นไหมครับผู้มีความเพียรจะเป็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเพราะเขาอยู่กับกายสภาวะนี้ ใช่ไหมผู้มีความเพียร จึงซาบซึ้งและเข้าใจตรงนี้นะครับจึงจะเป็นทองแผ่นเดียวกัน จะร่วมมือกันตลอด แต่ ถ้า ขาดสภาวะขาดสัมปชัญญะขาด สติที่พระองค์ทรงตรัสไว้นี่ก็คือตรงนี้ขาดสัมปชัญญะตรงนี้ ก็จะทำให้ ชาฤาษี หรือวิญญาณครอบงำทันที เพราะนั้นจึงต้องเดินมรรคตลอดเวลาไง นะครับถ้าท่านไม่เดินมรรคตลอดเวลาตรงเนี้ยเขาจะครอบงำเพราะเขาอยู่กับท่านตลอดเวลาที่เสาเกินเสาหลักที่ปลายจมูก นะครับจะ เพราะนั้นจึงต้องเดินมรรคทั้งกลางคืนและกลางวัน หลุดไปเขาก็จะเข้ามาหลุดไปก็จะเข้ามาจนกระทั่งเขาสะสมกำลังสูงขึ้นสูงขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเขาจะบังคับ จึงเป็น สภาวะที่เรียกว่า ฌานฤาษีหรือ เรียกว่า มาร เข้าสิงกายผม เห็นไหมครับ เขาสะสมเรื่อยขึ้นมาเรื่อยๆนะผู้เดินมรรคก็ต้องเดินมรรคตลอดให้โล่งโปร่งสบาย นะครับพอเข้าใจไหมท่านพิกุลสารยา
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ่ะมีอะไรจะกล่าวอีกไหมเชิญ
ไม่มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์
นั่นก็เดินมรรคกันต่อไป นะปรารภความเพียร นะครับ แล้วก็มาให้ถึง นะถ้ายังอ่อนแออยู่ก็ ทำอีกทำอีกทำอีกซ้ำอยู่อย่างนี้แหละนะตอนนี้ก็เข้าทางแล้วเข้าทางแล้วเป็นเรื่องดีแล้ว นะก็อย่าให้หลุดอีก นะเข็ดหรือยังล่ะ
เข็ดแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์สาธุเจ้าค่ะ
เข็ดแล้วเหรอ
เข็ดแล้วเจ้าค่ะท่าน
จริงครับมั้ย มีอะไรเป็นเครื่องประกันว่าท่านเข็ดแล้ว
อาจารย์ สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็
ก็อะไร ฮะ
ข้าพเจ้าเข็ดแล้ววันนี้ไม่ทำงานไม่ทำอะไรเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ๋อก็ไม่ใช่
สาธุ
ไม่ทำงานไม่ทำท่านต้องอยู่เป็นปกติ
ก็ ไม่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 มีอะไรแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็
อ๋อหมายความว่างานบ้าน
กำหนด ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็
แล้วคุณ พ่อบ้าน
ก็เดินอยู่ตามสวนนี่แหละเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไม่ไม่ไต่ถามไม่อะไรกันแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ก็ดีแล้วก็อธิบายให้คุณพ่อบ้านฟัง คุณพ่อบ้านจะได้เข้าใจ นะครับ ไม่ได้เลวร้ายไม่ได้ผิดเดี๋ยวจะมองว่าท่านเป็นมนุษย์ต่างดาว ไม่เหมือนมนุษย์ มาจากต่างดาวหรือเปล่า
สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไม่ได้มาใช่ไหม
ไม่ได้มาเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อืมเพราะฉะนั้นเราก็ เดินให้ถูกต้องทำให้ถูกต้อง นะครับในการปฏิบัติ ถ้าเดินผิดปฏิบัติผิด ก็จะเป็นปัญหากับครอบครัว เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นครอบครัวท่านก็ต้อง อยู่ได้ ด้วยความถูกต้องด้วยบางวิธีที่ถูกต้องของพระองค์ไม่งั้นจะเสื่อมเสียเกียรติพระองค์ นะครับเมื่อปฏิบัติแล้วทำไมใจร้ายทำไมพูดมากทำไม งี่เง่าทำไมเอาแต่ใจ ทำไมปฏิบัติแล้ว
สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
โอ้เกรี้ยวกราดกว่าเดิมอีก ใช่ไหม อะไรก็ไม่ได้นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่มรรควิธีพระองค์
สาธุเจ้าค่ะ
มรรควิธีพระองค์ต้องอยู่ร่วมกันได้ก็ท่านอยู่กันมาตั้งกี่สิบปีแล้วใช่ไหมครับเพราะนั้นเพิ่มมาปฏิบัติก็ต้องดีขึ้นดีขึ้น เพราะนั้นที่ไม่ดีเพราะอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเพราะเพราะท่านไปเชื่อวิญญาณ
สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เอามารเข้าสิงกายพรหม
โอ้
จึงบังคับจิตท่าน จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนี่แหละ เข้าไปจัดการกับผู้มีความเพียรผู้มีความเพียรก็ตามไปทุกอย่างเชื่อไปทุกเรื่องเพราะเพราะไม่ได้ดับผัสสะด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรม รู้ยังท่านพิกุล จริงครับเปล่า
จริงเจ้าค่ะท่านอาจารย์ไม่ต่อเนื่องเจ้าค่ะท่านอาจารย์
จำไว้จำไว้ก็อย่าให้เป็นอีกเนาะ ผู้หนึ่งผู้ใดได้ยินแล้วก็ต้องเข้าใจตรงนี้ ไม่ใช่ ปฏิบัติแล้วจะต้องไปให้ได้จะต้องไปแต่แต่ทิ้งคนในครอบครัวไม่สนใจคนในครอบครัวหน้าที่ที่พึงพึงทำไม่ได้ทำแล้ว ก็ผิด นะครับแก้ไขกันใหม่ไม่เป็นไรเอาเอาละท่านพิกุลสารยาถ้าไม่มีอะไรก็เราก็ต้องขออนุญาตใช้เวลากับท่านพิกุลสารยาผู้เดินมรรคในระดับชั้นเนชสมาบัติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
น้อมกราบแทบเท้าเจ้าค่ะท่านอาจารย์สาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
สวัสดีค่ะสาธุ